ครับผมก็สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องปองปายทุกปั้นทุกหม่องทุกบอนทุกพื้นที่นะครับ เอานะครับสำหรับ มีโอหนึ่งสองห้านะครับนี่คันนี้นะครับคันที่อยู่ข้างหลังนะครับ คันที่มีปัญหารีเลย์นะครับ วันนี้เราจะมาทำการผ่ารีเลย์นะครับมามาวิเคราะห์กันนะครับว่า เกิดจากสาเหตุอย่างครับพี่น้อง รีเลย์ถึงค้างและก็ทำงานตลอดนะครับ ย้ำนะครับผ่ารีเลย์นะครับอันนี้รีเลย์เทียมเด้อนะครับ เดี๋ยวเราจะมาผ่ากันนะครับรีเลย์ตัวนี้นะครับ ตัวที่ซื้อมาแล้วก็เสียตังค์ฟรีเมื่อวานนะครับ ผ่าให้ดูนะครับเพื่อเอาไปเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้ทำการแก้ไข นะครับ ถ้าเพื่อนๆเจอปัญหาเพื่อนๆจะได้ผ่าออกมาแล้วก็ทำการแก้ไขได้นะครับย้ำรีเลย์ตัวนี้จะมีอยู่ ในนูโวนะครับ
ครับผมก็ก่อนที่เพื่อนๆจะไป รับชมเนื้อหานะครับ มาดูอาการก่อนนะครับ ย้อนความย้อนหลังสักนิดหนึ่งนะครับ นี่ก็คืออาการนะครับ อ่าไดสตาร์ทค้างทำงานเองนะครับ อ่าแม้จะปิดสวิตช์มันก็ยังทำงานนะครับ พอเปิดสวิตช์เครื่องก็ติดเลยนะครับเพื่อนๆอ่าอันนี้ นะครับไม่สามารถดับเครื่องได้แล้วนะครับ ไม่สามารถเอ่อจะหยุดได้นะครับ นอกจากถอดขั้วแบตอย่างเดียว นะครับ
ครับผมก็อ่ะมาดู หน้าตาของรีเลย์กันใกล้ๆนะครับเพื่อนๆนะครับ อันนี้ก็คือหน้าตาของรีเลย์นะครับที่มีอยู่ในตระกูลนูโวนะครับ นูโวในส่วนของนูโวจะเป็นฟิวส์สิบแอมป์นะครับฟิวส์เมนสิบแอมป์นะครับ แต่ตัวนี้นะครับเป็นของนะครับเราย้ายมาใส่เราไปซื้อของนูโวนั่นแหละนะครับ อ่าสำหรับคันที่มีปัญหาเมื่อวานนะครับมีโอหนึ่งสองห้านะครับ อ่ามีโอหนึ่งสองห้า ไอนะครับ ไอ ด้วยครับลืมบอกว่ามี ไอ นำนะครับ ไอ แคกๆนั่นแหละนะครับ อ่าปัญหานะครับก่อนที่เราจะได้เปลี่ยน รีเลย์สตาร์ทนะครับ ก่อนที่จะเจอปัญหานะครับเบื้องต้นนะครับก่อนหน้านี้รถสตาร์ทนะครับเสียงรีเลย์ดังแป๊ก แป๊กแต่ว่าไดไม่ทำงานนะครับเพื่อนๆแป๊กเฉยๆแป๊กไดไม่ทำงานไดไม่หมุนนะครับ ก็เลยทำการต่อตรงโดยการต่อสองขั้วนี้นะครับขั้วบวกขั้วบวกบวกเมนนะครับบวกเมนที่มาจากแบตเตอรี่แล้วก็ ต่อไปยัง เมนเมนหลักของไดสตาร์ทนะครับก็คือเอาพ่วงกันนะครับ ปรากฏว่าไดสตาร์ททำงานนะครับนั่นหมายความว่าหลัง นะครับหลังจากรีเลย์ไปหาไดสตาร์ททำงานปกตินะครับแต่พอมาถึงนะครับ อ่าแล้วก็ก่อนที่จะมาถึงรีเลย์สตาร์ทก็คือเป็นกลุ่มของไฟเบรกนะครับ ปุ่มสตาร์ทมือนะครับ แล้วก็ไฟสวิตช์กุญแจมาปกติทุกอย่างนะครับ พอมาถึงรีเลย์นะครับรีเลย์ไม่ทำการต่อวงจรนะครับ อ่ารีเลย์ไม่ทำการต่อวงจรก็เลยไปซื้อรีเลย์เทียมมานะครับทีนี้ปัญหาของรีเลย์นะครับ เอามาใส่แล้วนะครับไดสตาร์ทค้างนะครับ สตาร์ทค้างเลยนะครับ ว่าง่ายๆครับพี่น้องสตาร์ทค้างนะครับ อ่าอย่างที่เป็นคลิปก่อนหน้านี้นะครับเพื่อนๆก็คือ เปิดสวิตช์แล้วไดสตาร์ททำงานเลยนะครับ ปิดสวิตช์แล้วไม่ดับนะครับ อ่าปิดสวิตช์แล้วอ่า ไดสตาร์ทยังทำงานอยู่ไม่ไม่ตัดวงจรนะครับเพื่อนๆนะครับ อ่าพอเปิดสวิตช์กุญแจใหม่เครื่องติดเลยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ ก็เลยทำการ อ่า ถอดออกนะครับ ผมเอาไปเคลมเขาไม่ได้แล้วแหละนะครับรีเลย์ตัวนี้นะครับ เคลมไม่ได้ก็เลยเอามาผ่าวิจัยสักนิดหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะครับ อ่ะนะครับ ในส่วนของนูโวนะครับ นูโวมีโอหนึ่งสองห้าอ่าคาบูนะครับ เป็นฟิวส์สิบแอมป์นะครับ พอมาเป็นหัวฉีดก็เป็น สิบห้า แอมป์นะครับฟิวส์ main นะครับ ก็ฟิวส์ย่อยก็เป็น สิบ แอมป์นะครับสำหรับมีโอหนึ่งสองห้า ไอ นะครับ ทีนี้วงจรไฟนะครับ ไฟจากแบตเตอรี่มาเข้าตรงนี้นะครับ ผ่านฟิวส์นะครับ ผ่านฟิวส์ออกมาใช้สองขั้วหลังนะครับสองขั้วหลังนะครับ อันนี้ก็คือเป็นไฟออกไปใช้งานนะครับเพื่อนๆนะครับ ส่วนสองสายข้างในก็เป็นไฟย้อนมาจากอาจจะมาจากไฟเบรกนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็ เป็นสายกาวนะครับ ออกไปลงกาวของรีเลย์นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาแยกชิ้นกันเลยครับเพื่อนๆนะครับ นี่นะครับแยกชิ้นออกมานะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไว้นะครับเพื่อนๆ ไฟบวกเข้านะครับ มาผ่านฟิวส์อันนี้สองขาเป็นฟิวส์นะครับ อันนี้ไฟออกใช้งานนะครับสอง สองเขี้ยวนะครับนี่สองใช้ ฝั่งนี้นะครับนี่ นะครับ นี่ก็คือไฟออกใช้งานนะครับ ต้องผ่านฟิวส์ก่อนถึงจะออกไปใช้งานนะครับ หรือว่านะครับ ในมุมมองกลับกันก็คือไฟชาร์จนะครับ ไฟชาร์จก็มาเข้านี่แหละนะครับ เข้าตรงนี้ผ่านฟิวส์ก็เข้าแบตเตอรี่นะครับ ดังนั้นฟิวส์จะเป็นตัวตัดนะครับ ตัดแบตเตอรี่นะครับ เมื่อเวลาไฟช็อตไฟเกินนะครับ ก็จะเป็นตัวตัดขาดกันนะครับ เป็นสะพานไฟให้นะครับ อ่ะนะครับ ชุดนี้ผ่านไปไม่มีอะไรนะครับ ทีนี้รีเลย์นะครับ ไฟบวกเข้านะครับ อันนี้ขาเข้านะครับ อันนี้ขาออกไปไดสตาร์ทนะครับ อ่า การที่รีเลย์จะทำงานนะครับ ต้องมีไฟมาสั่งขาหนึ่งก่อน ไฟมาสั่งพอไฟมารอรอปั๊บ การที่จะออกคำสั่งนะครับ อาจจะ อ่าไปลงกาวที่นะครับ ไปลงกาวที่สวิตช์สตาร์ทมือนะครับ อ่า ก็คือกดสวิตช์สตาร์ทมือคือการต่อกาวก็คือการต่อคำสั่งนะครับ ต่อคำสั่งนะครับ แล้วก็ในตัวรีเลย์ก็จะสั่งต่อไฟจากขั้วนี้ไปยังขั้วนี้โดยอัตโนมัตินะครับ ทีนี้รถบางรุ่นนะครับไอ้ขั้วกาวนี่นะครับ บางรุ่นไปลงกาวที่สวิตช์กุญแจเอ้ยไม่ใช่สวิตช์สตาร์ทมือนะครับ บางรุ่นอาจจะไปลงกาวที่ กล่อง ซี ดี ไอ หรือว่า อี ซี ยู นะครับเพื่อนๆ อันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ อย่าสับสนเด้อ มันมีหลายรุ่นหลายแบบหลายยี่ห้อหลายค่ายนะครับ รถแต่ละรุ่นออกแบบมาบอกคือกันเด้อนะครับ เอาทีนี้เรามาทำการรื้อถอดข้างในนะครับ อ่ามาวิเคราะห์นะครับว่าทำไมรีเลย์ถึงค้าง ถึงต่อไดสตาร์ทให้ทำงานอยู่ตลอดเวลาเวลานะครับ อ่ะเรามาดูกันนะครับเพื่อนๆ อันนี้เป็นตูดนะครับ เอาคัตเตอร์กรีดออกมาแล้วนะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่จะเป็นลักษณะนี้นะครับเพื่อนๆ ตรงนี้อยู่คงที่นะครับ เวลาท่าน จะแยกชิ้นก็นี่นะครับ อ่านะครับ ก็มีสปริงหนึ่งตัวนะครับเพื่อนๆ แยกไว้เลยแยกไว้เลยนะครับ สปริงหนึ่งตัวตัวนี้งัดขึ้นเลยครับเพื่อนๆนะครับ บ่เสียดายครับพี่น้องซื้อมาแล้วใส่บ่ได้นะครับเข้มก็เข้มบ่ได้ มั่งสะโหลดครับพี่น้อง นะครับ ตรงนี้นะครับ ชุดนี้นะครับ ชุดนี้อยู่ตรงนี้แหละนะครับชุดนี้อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้ลักษณะนี้นะครับเพื่อนๆ อ่ะทีนี้หลักการทำงานนะครับ หลักการทำงานตัวนี้นะครับมีหน้าที่กดสปริงไว้นะครับ กดสปริงไว้ให้แน่นเลยนะครับตัวหลังนะครับตัวนี้กดสปริงไว้ให้แน่นเลยนะครับ พอกดสปริงให้แน่นปั๊บ นะครับ สปริงก็จะมายันตัวนี้ยันสลักตัวนี้นะครับ สปริงก็จะมายันสลักตัวนี้ไว้นะครับ อ่าสปริงมายันสลักตัวนี้นะครับ สลักตัวนี้ไปทำงานยังไงนะครับสลักตัวนี้นะครับ ก็จะมาดันสลักตัวกลางนะครับนี่สลักตัวกลางนะครับดันไว้อย่างนี้อยู่ตลอดเวลานะครับ นะครับ ยันไว้อย่างนี้ตลอดเวลานะครับพอเรากดรีเลย์สตาร์ทปั๊บนะครับ พอเรากดรีเรย์สตาร์ทปั๊บ รีเรย์สตาร์ททำงานนะครับ รีเรย์สตาร์ททำงานสั่งนะครับสั่งให้ดูดตัวนี้ถอยหลังคืนนะครับ สั่งดูดสลักนะครับ สั่งดูดสลักตัวนี้ถอยหลังคืนปั๊บนะครับพอสลักถอยหลังคืน อ่าสมมุติว่าสลักตัวนี้ถูกดูดถอยหลังขึ้นมานะครับ อ่า ไอ้ตรงนี้ตรงปุ่มกลางๆนี่นะครับไอ้ปุ่มตรงปุ่มกลางนี่นะครับจะต่อไฟ ระหว่างสองขั้วนี้นะครับ ให้เชื่อมถึงกันนะครับ อ่า ขั้วหนึ่งจะเป็นไฟมาจากแบตเตอรี่นะครับพอกดรีเรย์สตาร์ทปั๊บรีเลย์ อ่าสั่งดูดสลักถอยหลังปั๊บนะครับ ไอ้สลักตรงกลางจะมาต่อไฟ จากขั้วบวกส่งไปยังไดสตาร์ทโดยตรงนะครับเพื่อนๆเมื่อไหร่ที่ท่าน ปล่อยมือจากสวิตช์สตาร์ทนะครับ ตรงนี้ก็จะ ถูกกดลงไปนะครับให้แยกจากกันนะครับ ก็คือการตัดวงจรระบบไฟนั่นเองนะครับเพื่อนๆนะครับ แต่ทีนี้ปัญหาที่ผมเจอก็คือรีเลย์มันค้าง นะครับรีเลย์มันค้าง อ่ารีเลย์ค้างก็คือมันทำงานตลอดนั่นแหละนะครับนั่นหมายความว่า อ่า สปริงตัวนี้นะครับสปริงตัวนี้ค่า K อาจ ไม่แข็งพอนะครับไม่แข็งพอที่จะไปดันที่จะไปดัน อ่าที่จะไปดันไอ้สลักตัวนี้ให้ให้กดลงนะครับเพราะว่าสปริงตัวนี้เท่าที่เอามือกดนะครับ ตรงที่อยู่ข้างในนะครับแข็งกว่าแข็งกว่าสปริงตัวนี้นะครับ ข้างในแข็งกว่านะครับมันก็เลย อ่าไม่ไปกดนะครับไม่ไปกดให้แยกจากกันนะครับสรุปแล้วก็คือสปริงตัวนี้น่าจะมีปัญหานะครับ น่าจะมีปัญหา ค่า K ค่าความแข็งไม่พอไม่ถึงนะครับเพื่อนๆหรือว่าสปริงมันอาจจะล้าก็ได้นะครับ อันนี้ก็คืออ่าสาเหตุแล้วก็อาการที่มันเกิดขึ้นนะครับเพื่อนๆข้างในก็มีอยู่แค่นี้แหละนะครับ ไม่ได้มีอะไรมากนะครับเพื่อนๆนะครับทีนี้ประกอบคืนก็ประกอบได้นะครับแต่ว่าผมก็ ถ้าเราไปจับยืดสปริงมันก็ยืดได้นะครับแต่ว่ามันก็ใช้งานได้ชั่วคราวนะครับ เมื่อเรากดสตาร์ทมือปั๊บสปริงตัวนี้ร้อนนะ ร้อนแล้วสปริงมันก็เขาเรียกอะไรอ่ะ พอมันร้อนปั๊บสปริงมันก็ อ่าหมดสภาพนะครับเพื่อนๆหมดสภาพ เอาว่าง่ายๆอย่างนั้นเลยนะครับ มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าตอนเอามาใส่ทีแรก มันใช้ได้พอสตาร์ทครั้งสองครั้งนะครับมันเกิดปัญหาขึ้นนะครับเพื่อนๆนะครับ เอา เดี๋ยวลองต่อไฟเข้าดูนะครับเพื่อนๆนะครับ อ่านะครับเพื่อนๆอันนี้ผมก็เอาหนังยางรัดไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันนะครับเวลาผมปล่อยกระแสไฟเข้าไปนะครับรีเลย์มันจะยกตัวขึ้นนะครับพอมันยกตัวขึ้นไอ้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ที่มันกดกันอยู่มันก็จะต่อกระแสไฟนะครับจากขั้วแบตเตอรี่ไปยัง ขั้วเมนที่จะไปไดสตาร์ทนะครับ อ่ะเรามาดูกันนะครับ เพื่อนๆจะเห็นนะครับ นี่นะครับหลักการทำงานนะครับ อ้าวนะครับ เป็นอะไรอีกล่ะนะครับ อ๋อมันติดติดหนังยางข้างล่างนะครับเพื่อนๆอ่ะนะครับรัดเส้นเดียวก็พอมั้ง นะครับ เอาใหม่เอาใหม่นะครับ นี่นะครับ เวลาปล่อยกระแสไฟเข้าครบวงจรมันจะเกิดการดูดนะครับ ดูดให้ถอยหลังพอ พอมันยกตัวปั๊บสลักที่อยู่ที่อยู่ข้างในนี่ก็จะมาต่อก็จะมาต่อสองขั้วนะครับ ให้ ให้ไฟจากแบตเตอรี่วิ่งไป ไดสตาร์ทโดยตรงนะครับเพื่อนๆ นะครับอันนี้ก็คือคร่าวๆนะครับของ ชุดรีเลย์นะครับ ไม่ได้มีอะไรนะครับเพื่อนๆรื้อแล้วซ่อมไม่ได้นะครับ ทิ้งนะครับเสียตังค์ฟรีสั่งของแท้มาใส่ให้ลูกค้าครับ เอาเพื่อลูกค้านะครับ เราไม่เอาสินค้าแบบนี้ไปใส่ให้รถลูกค้านะครับ เสียชื่อเสียงนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้นะครับ ครับผมก็สำหรับคลิปนี้พี่น้อง นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆทุกท่านนะครับ เพราะว่ารีเลย์บางตัวมันถอดซ่อมได้นะครับ แต่รีเลย์บางตัวถอดมาแล้วพังนะครับ เสียตังค์ฟรีนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับสำหรับการรื้อถอดนะครับ รีเลย์แล้วก็ การตรวจเช็ครีเลย์เบื้องต้นนะครับ วงจรไฟในรีเลย์เบื้องต้นนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆครับโอ้ ขิวครับพี่น้อง ขิวหินหินเลยพี่น้องโอ้ตายนะครับ ของใหม่เด้นี่นะครับ สวัสดีครับ <laughs>